นี้ผมมาเปิดร้านแล้ว ผมไม่ได้เอาคอมมา ผมเอาแต่ งานฉีดโมมาครับ เพื่อไปหล่อเป็นโลหะ ยังไงซื้องานต้นแบบอย่างนี้ผมไปก็ได้นะครับ บูชาอย่างนี้ไปก็ได้ หรือ จะบูชาอย่างนี้ไปเพื่อไปทับต้นแบบเป็นโลหะก็ได้ ผมไม่ได้เอาตัวหมุนมา เพราะไม่ได้เอากระเป๋าคอมมา แล้วผมต้องไปทำธุรกรรมให้ลูกค้าหลายอย่างไปส่งไปรษณีย์ไปซื้ออุปกรณ์ แล้วก็สอนหนังสือ แล้วก็เคลียร์งานลูกค้าหลวงปู่ทวดอีก นะครับ สั่งงานได้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ นะครับ อยู่พิซียบุรีคอยเด็กสิบเอ็ดโมง ครับสวัสดีครับ วันนี้กินข้าว ข้าวสิบบาทกับข้าวสิบบาทอย่างเยอะครับ ร้านอาต่อนักข่าวช่องเจ็ด ครับผม ผมก็เรียกอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่บิ๊กซียังเล็กๆอยู่ ถึงอาต่อไปแล้วผมก็ขอเรียกหน่อยนะครับ แล้วก็ขนมลูกศิษย์ ลูกศิษย์ซื้อมาฝากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวอาจารย์กินข้าวแล้วก็นั่งคอยลูกศิษย์สิบเอ็ดโมงเริ่มเรียน อันนี้ก็ จะสิบเอ็ดโมงอะไรยี่สิบนาที โอเคครับ กินข้าวก่อนซื้อน้ำก่อนผม จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ สีเนื้อคนน่ะ จะออกสีน้ำตาลส้มๆใช่ไหม นี่เราใช้นี่นี่ ใช้สีนี้ใช้สีส้มนี้นะ โอเคไหม กระปั่นก็ใช้สีนี้โอเคไหม อ่ะดู จุ่มไปจุ่มอ่ะพอเราลูบเสร็จแล้วทำไง เราซับกับผ้า เราก็จะลูบนี่ นี่นะ แรกหนึ่งดูออโต้ดูหนึ่งวาดปีกจมูกอย่างที่เราวาดแรงเงาสอง เมค เมคความนูนกระปั่นดู เมคความนูนคือวงกลมสี่จุด พอได้สี่จุดเสร็จสามขั้นนี้เรามาใส่สีกัน ใส่สีดูใส่สี รูป รูปด้านนอก ใช่ไหมตอนเราแรงเงาอ่ะ เราแรงเงาจากด้านนอกฮะเพื่อให้จมูกมันนูนขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่าแต่สีมันจะง่าย เราแค่รูปด้านนอกดูนูนๆนะ เป็นไง นูนไหม แล้วก็เกลี่ยเนียนให้มันเนียนๆหน่อยเพราะมันเป็นหนังนะเป็นช่วงแก้มใช่ไหม เออแค่นี้เอง อ่าเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้ความนูนแล้วใช่ไหมเราอยากให้เข้มเราก็จะมาเน้นหน่อยให้มันเข้มๆหน่อยตรงปีกจมูก เอ๊ะ เป็นไงนูนยังนูนยัง นูนแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเป็นแรงเงาเราก็จะทำให้ตรงนี้มันเข้มๆใช่ไหมครับ อ่าพอเราได้เสร็จปุ๊บทำไงต่ออ่าเดี๋ยวอันนี้ขั้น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 ที่สี่ครูก็ต้องทำอันนี้เหมือนกันใช่ไหมใส่เข้มใช่ไหมกระปั่นใส่เข้มไม่ยากคิดว่าเราต่อจิ๊กซอว์ไว้ใส่เข้มอ่าใส่เข้ม
กูยังเป็นสีดำ
เอ้ยออโต้ดูอย่าทำไม่ได้ใส่เข้มไม่ต้องเอาลูกก็ได้นี่นี่ใส่เข้มเลย ฮะ ใส่เข้มเสร็จทำไงต่อ เอาสีให้มันอ่อนๆดูสีให้มันอ่อนโอ้โหเมื่อวานเด็กเมื่อวานเล่นซัดเละเลยให้มันอ่อนๆอ่อนอ่อนที่สุดนะใช้น้ำไม่เยอะหน่อยใช้น้ำไม่เยอะ แล้วเราก็จะมาลูบด้านใน เพื่อให้แสงด้านในมันนูนใช่ไหมกระปั่นดู ลูบบางๆลูบหน่อยเดียวลูบตรงปีกจมูกอ่ะ ลูบเห็นไหม เป็นหนังยัง ได้ไหม อ่าพอได้จมูกเสร็จ คราวนี้ เดี๋ยวต้องคอยมันแห้งเดี๋ยวมันจะเนียน ขั้นที่ห้าทำไงเราจะให้จมูกมันนูนขึ้นมาใช่ไหม อันนี้เราก็ลูบให้มันนูนอ่าลูบให้มันนูน ลูบให้มันนูน ลูบทีเดียวไม่ไม่ต้องซ้ำนะลูบทีเดียวเลยแต่จับพู่กันแบนๆเลยนะ อ่า แล้วเราก็ทำให้อะไรขั้นต่อมาเราทำให้บางๆใช่ไหมขั้นที่สี่ใช่ไหมด้านในบางๆใช่ไหมครับ อ่าด้านในบางๆ ใส่ข้างในนี่ดูดูการใส่ข้างใน ลูบบางๆอย่าโดนวงกลมโอเคไหม อ่า ขั้นที่ห้าทำไงรู้ไหมพอเราได้นี้เสร็จขั้นที่ห้าเอาสีน้ำเงินให้เข้มๆหน่อยมาตัดเส้น มาตัดเส้นปีกจมูกดู ตัดเส้นปีกจมูก
แล้วสีน้ำเงินยังอยู่
นี่น้ำเงินแล้วก็เอาสีดำหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันเข้มขึ้นอีก
สีดำรอบกรอบ
นี่ไหมเพราะรูจมูกมันดำใช่ไหมรูจมูกออโต้ดำไหมกำปัน กำปันดำไหม ออโต้ดูรูจมูกกำปันดำไหม รูจมูกครูมีมีขนจมูกไหมแลบออกมาไหม <laughs> ไม่หัวเราะกันเลยเด็กอ่ะเราก็ใส่รูจมูกนี้ดำๆ แล้วเราก็ตบเงาสีน้ำเงินบางๆหน่อยใต้จมูกเพื่อให้นูนขึ้นมา บางๆนะบางๆนะ นี่ดูให้ให้นูนขึ้นมาใต้ใต้จมูกให้นูนขึ้นมา ตรงปีกจมูกใช้สีดำไปเลย เดี๋ยวเงาจะเข้ากับ พู่กันครูก็แตกเดี๋ยวเงาจะเข้ากับ เส้นวาดตรงเส้นดินสอใช้สีดำไปเลยเด็กๆ อ่ะเป็นไงจมูกง่ายๆไหม ได้ไหม
พอใช้ได้
อ่ะพอใช้ได้แบบง่ายๆก่อนแบบง่ายๆก่อนเดี๋ยวเราเซียนแล้วเราก็จะลูบให้มันเนียนขึ้นไป
ครูใช้ได้สองพันในการทำ
อืมอ่ะเดี๋ยวครูลูบเดี๋ยวครูลูบให้เราเป็นเนื้อหนังหน่อย เราเรียนรู้แบบง่ายๆไปก่อน อ่า ไอ้ครูทำดีๆ
โหครู
ครับเอาพร้อมยังทำจมูกคนละห้าจมูกแล้วครูปล่อยกลับบ้านเลยโอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าครูให้นั่งยี่สิบโต๊ะ สามสิบโต๊ะอะออโต้ครูให้นั่งสามสิบโต๊ะกำปั่นห้าสิบโต๊ะโอเคไหม
ครู ครู
เออเนี่ยเส้นเส้น เงาข้างในให้เข้มๆหน่อยก็ได้ถ้าเกิดบางไปมันก็จะดูไม่มีเนื้อมีหนังโอเคไหม อ่านี่จมูกเด็กๆจมูกแบบง่ายๆครับ อันนี้นะ อ่าทำไปทำตามสูตรทำตามสูตรเดี๋ยวมันไม่เข้มไงเดี๋ยวครูมาช่วยอีกทีหนึ่ง โอเคครับเด็กๆเลิกมาละคนละห้าจมูกนะออโต้ไม่เอากระดาษกระดาษไม่สวยอันเนี้ยให้พลิกด้านหลังพลิกด้านหลัง เออ เอ้ยเด็กๆชูสองนิ้วกับครูหน่อยเร็วมาเรียนแล้วเฮ้ยออโต้กระปัน
หนึ่งนิ้วด้วยเหรอ
ไม่เอาสองนิ้ว กระปัน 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 โอเคโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าครูให้นั่งร้อยโต๊ะ โอเค โอเคเริ่มเรียนกันแล้วครับเดี๋ยวอย่ามาดูจมูกเด็กๆกันนะแบบง่ายๆขอบคุณบิ๊กซีใหญ่บุรีให้เด็กๆมันได้มาเรียนพิเศษครับ เดี๋ยวคอยปัตเตอร์พัตเตอร์อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวมีเพื่อนมาเรียนอีกคนครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ งานกี่โมงโอเคครับผมดูงานเด็กๆกัน ทำใหญ่ๆทำใหญ่ๆกระปั่นทำใหญ่ๆหน่อย เริ่มลงกันแล้วครับ กระปั่นพอเสร็จแล้ว เว้นแสงแล้วเนี่ยทำตามขั้นตอนกระปั่นไม่ได้ใส่เวลเนี่ยขั้นนี้เลยเนี่ย ใส่นี้ก่อนหนึ่งทำปีกจมูกสองเว้นแสง สามลงสีอย่าเพิ่งข้ามขั้นโอเคไหมเดี๋ยวงง โอเคครับเด็กๆเริ่มลงสีจมูกแล้ว เดี๋ยวผมก็ด้วยความเป็นเด็กเบาๆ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 นี่ น้ำเยอะ อ่ะรูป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 ไป เดี๋ยวเราค่อยเอาความเข้มมาใส่ทีหลังก็ได้ อ่ะเดี๋ยวครู อ่ะรูปไป
ถูก
เละเละเละตุ้มเป๊ะ
ละเอียด
ไม่เป็นไรอ่ะลงไปลงไปเดี๋ยวครูช่วย อ่ะมานี่โอ้โหสวยเลยกระปัน กระปัน รูปด้านข้างอีกทีรูปอันนี้แบบนี้อีกทีขั้นขั้นขั้นที่สามอีกทีหนึ่ง อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีนึง เออเห็นไหมโดดโดดไหมจมูกโดดขึ้นมาไหม โอเคสวยมากโอ้คุณพ่อสวยมากเลยกระปั่นครับ พ่อดู
เดี๋ยวฝีมือพัฒนาเยอะแล้ว
ครับ
โอ้
อ่ะนูนแล้วใช่ไหมจมูกนูนเลยไหม อ่ะคราวนี้ตามขั้นนะตามขั้นนี่ขั้นต่อไปถึงขั้นที่ห้าแล้วอ่ะสีดำสีน้ำเงินสีซ้าย
เอาน้ำมาไว้ใกล้ๆเดี๋ยว
อ่ะน้ำใครมา
มีกระดาษชู่ว่าบา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรออโต้ค่อยๆทำทำทีละขั้น ออโต้ทำขั้นที่หนึ่งเรียกครูทำขั้นที่สองเรียกครูโอเคไหม เฮ้ยออโต้ไม่ต้องตีสี่เหลี่ยมแล้วเอาอย่างนี้ไปเลย
ฝีมือแล้วฝีมือแล้ว
ไม่ต้องตีสี่เหลี่ยมแล้วมันจะเลอะมันจะเลอะมันจะทำให้จมูกเลอะ อ่า
เนียน
อ่านี่นี่ทำไง ลืมสูตรไปหมดเลยเด็กๆเออไม่ไม่นี่ครับเขาลืมสูตรกันคู่กันเล็กจับตั้งไงกับปั่นใช่ไหมคู่กันนอนจับนอน
ใช้ผู้กันเล็กวัด
เฮ้ยออโต้ไม่ลืมกันหมดเลยเนี่ยคู่กันเล็กจับอะไรจับตั้งใช่ไหมเอออย่าลืมดิเด็กๆเอาสู้ๆนี่ครับจมูกแรก จับตั้งไงจับตั้งไงอ๋อทำปีกอยู่ อ่ะเอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนอ่ะ อ่ะโอเคครับอ่าสีดำสีดำเด็กๆ แต่เราอ่ะเอาตรงกลางอ่ะยุบเข้าไปเยอะ ก็เลยไม่สวยเอาไม่เป็นไร ครั้งแรกรู้ละรู้รู้ขั้นตอนละ
โอ้
เออดีมากเออรู้จักซับสี เยี่ยม
ครูไม่ได้อะถ้าว่าแบบ
ครับอาจารย์ครับ เยี่ยมเออเรายังเด็กอยู่ เออเป็นจมูกแล้ว แต่เขายังเด็กอยู่ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วทำให้นูนขึ้นมาได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมหยุดอ่านกับผมจี้ออโต้ก่อนเหมือนออโต้ยังไม่ได้เลย ออโต้มานี่ กระปั่นทำไปนะแต่ครูขอปรับตรงเนี้ยเอากระปั่นดู ขอปรับตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้ให้ให้นูนๆเยอะๆหน่อยเนี่ยตรงกลางให้นูนๆเท่าๆกับระดับเนี้ย เนี่ยดูครูนี่ เนี่ยปลายปลายตรงนี้มันเท่ากับตรงนี้เลยใช่ไหมแต่ปลายตรงเนี้ยเรายุบเข้าไปใช่ไหมให้มันนูนเท่าๆกันหน่อยเนี่ยลบลบลงกลางออกให้มันนูนมาเยอะๆหน่อยได้ไหม เนี่ยถ้าเกิดมันนูนมาอีกจะสวยเลยเนี่ยนูนมาประมาณเนี้ยไม่เป็นไร แต่ขอให้ตรงนี้นูนออกมาให้มันเท่ากับนี้นี่ก็ปั่นดู ให้ตรงนี้เท่ากับตรงนี้ตรงนี้สามจุดโอเคไหมแก้ตรงนี้ให้หมด แก้ตรงนี้ยังลบใช่ไหม เอาอะไรเนี่ยจะเอาอะไร โอเคครูกินยังลบไปไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวครูหายังลบกันเอาครูหยุดอ่านก่อน ตอนนี้เขารู้วิธีทำแล้วครับทำจมูกกันแล้ว รู้วิธีทำจมูกกันแล้วแต่ก็ด้วยความเป็นเด็กก็ยังไม่สวยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระปันไอ้ตรงเนี้ย มันมันมันจะนูนด้านบนนี่ไงมันก็ต้องนูนเท่าๆกันดิใช่ไหมเนี่ยดูแบบฝึกดิกระปันดูแบบฝึก เห็นไหม เออวงกลมมัน มันเบี้ยววะเนี่ย มันต้องอยู่สักประมาณนี้นี่มันอยู่สักประมาณนี้โอเคไหม เอาเป็นครูลบให้แป๊บนึง เออก็ค่อยดูดีๆรู้สูตรแล้วทำได้แล้วแต่ เหลือความใจเย็นด้วยนะเพราะศิลปะมันคือความใจเย็นความปราณีตเนี่ยดั้งไม่มีเนี่ยดั้งไม่มีวงกลมดั้งไม่มีเนี่ย โอเค อ่ะ ก็ ยังเด็กอยู่ครับแค่รู้วิธีลง ลงสีจมูกก็พอแล้ว เรียนชั่วโมงเดียวก็พอ อ่ะจมูกให้เต็มกระดาษเลยนะเด็กๆ ใช้มือนะไม่ใช้มือเด็กๆ เดี๋ยวเอาสีเนื้อเข้มๆมาลูบทับด้านข้างอีกทีหนึ่งมันได้นูนขึ้นมา โอเคอ่า อ่าทำมีความสุขกับศิลปะไม่มีผิด เดี๋ยวมาดูงานเด็กๆนะจมูก ตอนนี้เด็กๆจะวิ่งหนีกลับบ้านกันอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ผมสั่งให้แก้งานอยู่เด็กๆจำไว้นะสีน้ำอ่ะหรือสีโปสเตอร์สีอะไรที่มันผสมน้ำอ่ะ ต้องคอยมันแห้งก่อนทุกครั้งมันถึงจะทับได้โอเคไหม เฮ้ยครูบอกว่าไงเมื่อกี้สีที่เป็นน้ำผสมน้ำต้องคอยให้มันแห้งก่อนมันถึงจะทำไม มันถึงจะทำไมเขียนทับได้ไหนพูดตามดิสีที่มันผสมน้ำ
สีที่มันผสมน้ำ
ต้องคอยมันแห้งก่อนทุกครั้งถึงจะลงทับได้
ต้องคอยมันแห้งก่อนทุกครั้งถึงจะลงทับได้
เออถึงจะลงไหนพูดดิถึงจะลง
จะลงทับ
ทับได้
ได้
บอกบอกว่าจมูกนี่มาแก้วเฉยเลย
ได้
<laughs> โอเคครับสีที่ผสมน้ำอ่ะต้องคอยมันทำไม ต้องคอยมันแห้งถึงจะทำไม จะลงทับ เออโอเคเข้าใจนะเอาแก้ไปเนี่ยเนี่ยจมูกนี้อีกจมูกนี้อีกเอาปันเอาตรงนี้เข้มๆเลยเนี่ยข้างๆเข้มๆแล้ว
ไม่
พอแล้วเหรอหืม อยากพอแล้วเนี่ย น้ำน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
แม่พิมพ์อยู่นี่แม่พิมพ์ตายอยู่นี่
นี่ผมต้องการ
โอเค
ผมต้องการให้มัน
มานี่ดิกำปั่น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมาหายไปไหนกันหมด ใจไม่เย็นกันเลย เนี่ยถ้าเกิดใจเย็นเย็นอ่ะเส้นมันก็จะสวยกำปั่นกลับบ้านไปฝึกด้วยนะ ครูเข้าใจว่ามันแบบสมาธิแบบไม่ได้ตรงนี้ เราก็งอแงตั้งแต่เริ่มเรียนละ แต่ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดละ นี่ไงเห็นไหมดูด้านข้างเป็นไง พอเข้มแล้วเป็นไงจมูกกระโดดโดดขึ้นมาไหม อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าตรงนี้มันเหลืออยู่จะได้ที่มันเต็มที่อีกจมูกนึง ใจเย็นๆนะขอได้ไหมอันเนี้ย นะครับอ่ะสัญญาครูสัญญาครูหน่อยอ่ะตีมือ ใจเย็นๆนะอันเนี้ยครูขอครูขอ ใจล่มล่ม ล่มเย็นไหม อากระปัน สุดท้าย เอาต่อมานี้ดิ จะเขียนชื่อกลับบ้านกันอย่างเดียวเลยวันนี้ แล้วกลับไปฝึกนะเด็กๆ เนี่ยเนี่ยข้างๆนี่ข้างๆเข้มๆจมูกจะกระโดดขึ้นมาเห็นไหม ดู เห็นไหม ถ้าเกิดข้างๆเข้มๆจมูกจะกระโดดขึ้นมา
ว่าเข้มแล้ว
อืมแต่ต้องคอยสีแห้งก่อนนะถึงจะลงทับได้โอเคไหมสีเชื้อน้ำต้องทำไม ต้องคอยแห้งถึงจะลงทับได้ใช่ไหมเด็กๆอย่าลืมนะอันนี้หัวใจสำคัญเลย เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดข้างๆเข้มๆจมูกจะกระโดดขึ้นมาโอเคไหม เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวขออีกคนละจมูกครับคุณพ่อเขาเดี๋ยวปล่อยกลับบ้านแล้วครับ
เอาสวยๆจมูกเรียนใหม่
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับคุณพ่อครับจะได้อยู่ด้วยกัน นี่นะอย่าครูตรงนี้ให้นะ
เราจมูกปั่นจมูก
แล้วเราจะหมุนทำไม
ขอใจเย็นๆใจเย็นๆห้องในใจใจเย็นๆคอยคอยแห้งก่อนคอยคอยแห้งแล้วลงสีดำทับโอเคไหม
เนี่ย มันมันพับไง แต่ว่าพับได้
ใจเย็นๆครูขอใจเย็นๆครูขอใจเย็นๆ
เลยชั่ว
อ่ะออโต้สู้ๆสุดท้าย จะวิ่งหนีกลับบ้านได้เลย อ่ะ ชั่วโมงดีเลย โอเคครับก็ด้วยความเป็นเด็กแค่ให้เขารู้วิธีทำนะถ้าเกิดเขาทำมากๆเดี๋ยวเขาก็จะรู้จักทำปานี่อะไรเงี้ย อ่าสู้ๆสู้ๆสู้ๆ อ่ะครูคอยดูอยู่ ด้วยความเป็นเด็กแต่ก็ รู้วิธีทำก็สุดยอดแล้วติดคุณพ่อไปด้วย <laughs> เพิ่งไปแข่งเทควันโดกันมาสงสัยจะเหนื่อย แม่พัตเตอร์ครับผม ขอตัวกลับแล้วนะครับบ่าย บ่ายโมงนะครับ ก็ขอกลับไปพักถ้าเกิดอยู่ต่อผมไม่มีแบตไปถ่ายที่งาน เกษตรแฟร์แน่ครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ ผู้ปกครองทุกคนที่ให้ขนมมามาเรียนก็เอาขนมมาให้ <laughs> เต็มเลยครับแล้วก็ คุณพ่อบอกว่าเอาคุณครูเอามาฝากครับไปกับแก้ม <laughs> ขอหยุดครับ เดี๋ยวไปส่งงานลูกค้าที่กรุงเทพก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว หลวงปู่ทวดเดี๋ยวเคลียร์ให้ครับ พี่ชายครับที่จองรูปไว้ครับ นี่ไปส่งงานให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งก่อนครับไปแล้วครับเก็บของไปแล้วผมก็ไปพักด้วยแล้วก็ไปชาร์จแบตแล้วก็กลับไปนอนด้วยเดี๋ยวผมก่อนนอนผมต้องขี่ไปในเมืองอีกไปซื้อเกยองเนี่ย นะวันนี้เงินเรียนพิเศษผมก็อยู่กับอุปกรณ์หมดเหมือนกันนะ อุปกรณ์ศิลปะแต่ละชิ้นมันแพงมากเลยครับ <laughs> โอเคครับก็ทุกคนได้ดูงาน ตื่นตาตื่นใจกับศิลปะผู้ชื่นชอบศิลปะครับโอเคครับเด็กศิลป์ <laughs> ที่ลูกแพงหรืออะไรแพงสีหลอดหนึ่งก็สีน้ำมันก็โอ้โห หลายร้อยบาทเลยเกยองแท่งแพงๆอันนี้แท่งระดับกลางเลย กล่องหนึ่งก็ร้อยหกสิบแปดสิบกว่าบาท แต่ถ้าเกิดมีแท่งแพงๆแท่งละเป็นร้อยก็มี ก็ <laughs> อุปกรณ์ศิลปะมันแพงเหลือเกินผมถึงแบบ mix reuse แบบเอาถ่านมาวาดอะไรเงี้ยผมก็จนน่ะโอเคครับไปแล้วครับไปส่งงานได้ไปนอนแล้วก็ไปซื้อ เกยอง เดี๋ยวเจอกันงานอำเภอที่ลพบุรีขอโทษคุณพ่อคุณแม่พัตเตอร์นะครับผมก็หาเบอร์ไม่เจอนี่ก็บ่ายโมงแล้วไม่ไหวอะ คอยไม่ได้แล้วผมต้องกลับไปพัก <laughs> นอนน้อย ไปแล้วครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ งานสิบโมงไปแล้ว ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ